อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคคือหลักธรรมสำคัญสูงสุด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสู้ และทรงสอนแก่เวไนยสัตว์เพื่อให้พ้นจากทุกข์เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาโดยแท้ตามพุทธวจนะหรือคำสอนตรงจากพระโอษฐ์มีความหมาย โดยย่อดังนี้ หนึ่ง ทุกข์ ความจริงอันประเสริฐข้อที่ ดูกรภิกษุทั้งหลายความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ ความหมาย ทุกสิ่งในวัฏสงสารที่ประกอบด้วยรูปนามย่อมเป็นทุกข์ไม่ยั่งยืน และทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เช่นความเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากจากสิ่งรักได้สิ่งไม่พึงปรารถนา สอง สมุทัย ความจริงอันประเสริฐข้อที่สอง ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความหมาย ต้นเหตุของทุกข์คือตัณหา ความอยากความกระหายที่ปรุงแต่งให้เกิดภพชาติ ได้แก่ กามตัณหาอยากได้ในรูปรสกลิ่น ภวตัณหาอยากเป็นอยากมี วิภวตัณหาอยากไม่เป็นอยากหลีกหนี สาม นิโรธความจริงอันประเสริฐข้อที่สาม ความดับทุกข์คือความดับตัณหาไม่มีเหลือ ความหมาย การดับตัณหาต้นเหตุของทุกข์ ทำให้ทุกข์ดับได้โดยสิ้นเชิงเรียกว่านิพพานเป็นสภาวะที่พ้นจากวัฏสงสารและความยึดมั่นทั้งหมด สี่ มรรคความจริงอันประเสริฐข้อที่สี่ ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปด ประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สาม สัมมาวาจาเจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะภาคเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ แน่นอนครับ ต่อไปนี้เป็นการขยายความ อริยสัจสี่อย่างละเอียดตามแนวพุทธวจนะ คำตรัสตรงของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหัวใจของพระธรรมวินัยทั้งหมด หนึ่ง ทุกข์ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ อธิบายอย่างลึกซึ้ง ทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวด หรือความเศร้าแต่หมายถึงสภาวะที่แปรเปลี่ยนไม่เที่ยงและทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ทุกสิ่งที่เป็นสังขารปรุงแต่ง จึงเป็นทุกข์เพราะ ต้องเสื่อมสลาย ถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลง ไม่สามารถควบคุมได้ตามใจ ตัวอย่างของทุกข์ เกิดมาในร่างกายที่ต้องแก่เจ็บ ตาย ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ได้สิ่งที่ไม่ต้องการ กายนี้และใจนี้ที่คิดว่าคือ เราก็เป็นของไม่เที่ยง สรุปทุกข์คือความจริงไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่เป็นลักษณะของสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง สอง สมุทัย ยงโกจะยังตัณหาโปนโพวิปนาสานันทิรากสาคาตาตอทอราคานุสยานิ สมุทัยคือต้นเหตุของทุกข์ซึ่งก็คือ ตัณหา ความอยากความกระหายความยึดติดมีสามประเภท หนึ่ง กามตัณหาอยากได้ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส โลกิยสุข สอง ภวตัณหาอยากเป็นอยากเกิดในภพใหม่ อยากมีตัวตน สาม วิภวตัณหาอยากไม่เป็นอยากหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ชอบ ความอยากเหล่านี้คือพลังที่ผลักดันให้เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จบ และเมื่อมีตัณหาจึงเกิดอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น นำไปสู่ภพชาติและทุกข์ต่อไป สรุปถ้าขจัดตัณหาได้ทุกข์ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ สาม นิโรธ ตัณหายะอสเสนวิราคายะนิโรธายะนิโรธังนิโรธมังปฏิจจา นิโรธคือความดับทุกข์หมายถึงการดับตัณหา ความอยากทั้งหลาย จนหมดสิ้นโดยไม่เหลือเศษคือนิพพาน ไม่ใช่การตาย ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการพ้นจากการยึดมั่นในต่อ